สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
อ่า
ช่วยแนะนำตัวหน่อย
เจ้าอินทรีย์ พีเค.แสนชัยหรือว่าจ้าวอินทรีย์เกียรติเจริญชัยครับผม
ครับผมโอ้นี่มวยเก๋าอยู่แล้ว
อืม
ครับ
ต่อยนี่ต่อยวันครั้งแรกป่ะ
ครั้งแรกเลยครับ
เป็นไง
ก็ตื่นเต้นมากเลยครับแตกต่างกับมวยห้ายกมากเลยครับ
มันแตกต่างกันยังไงบ้างอืม นะ
ผมว่าสามยกก็จริงแต่ว่ามันออกอาวุธกันไม่หยุดแล้วก็เหนื่อยมาก
หน่อย
เหนื่อยกว่าห้ายกเยอะเลยครับ
ยอมรับเลยใช่ไหม
ตื่นเต้นไหมครับวันนี้
ตื่นเต้นครับตื่นเต้นมากตื่นเต้นจนแบบมันต่อยไม่ออกครับทีครับ
นะอ๋อ
อยากน็อกเขาก็น็อกไม่ได้ครับ
อยากจะน็อกอยากจะให้โบนัสไว้ง่าย
อยากจะได้โบนัส
ก็คือตั้งเป้ามาเลยว่าเอาโบนัส
ตั้งหวัง
ตั้งเป้าอยากได้โบนัสแต่มันทำไม่ได้ก็สุดๆแล้วครับ
สอง
อ่าฮะ
น้องเขาก็ทนด้วยครับ
อืม
นะ
เป็นไงพูดถึงนวมสี่ออนหน่อยดีกว่าเป็นไงบ้าง
นวมศรีออนก็ ผมว่าใครมันไม่มีใครแบบเก่งกว่าใครมันอยู่ที่จังหวะใครว่าใครจะโดนก่อนครับ
อืม
อืมคิดว่าถ้าเข้าเป้าก็หล่นได้เหมือนกัน
ก็ ถ้าเราต่อยเขาโดนก็เขาก็อาจจะน็อกก็เขาต่อยเราโดนแล้วเราก็น็อกได้โดนน็อกได้เหมือนกันนะ
อ่า แล้วโดนไปไงเจ็บตรงไหนบ้าง
มันก็บนเวทีมันก็แบบเชิงชาชาไปหมดนะครับ
อ่าชาไปหมดฮะแต่ทนได้พอไหว
เออชา เออพอไหวอยู่ครับ
อ่าอ่า
แต่ ด้านล่างไม่รู้พรุ่งนี้ไม่รู้จะเป็นยังไงบ้าง
<laughs> พอเหรอ
แล้วตอนที่เราฟิตซ้อมครับได้ลองใช้นวมเล็กไหม
ใช่ครับใช้นวมเล็กด้วยครับสลับนวมเล็กบ้างนวมใหญ่บ้างก็
อืม อืม
พอเวลาซ้อมก็ต้องใช้นวมเล็กครับเพราะเราต่อยวันลุมพินี ก็ได้ปรับเพื่อความเคยชินครับ
อืม อืม
ถ้าซ้อม
แล้วชกสามยกนี่ติดใจไหมอยากจะต่อยต่อหรือว่าจะ
อยาก จะต่อยต่อครับรู้สึกว่ามันดีครับ
แล้วมีโอกาสได้ลุ้นด้วย
คือเหนื่อยเหนื่อยก็จริงแต่มันสนุกดีครับแบบว่ามีคนเชียร์เยอะแยะในสนามมวยครับชอบชอบครับ
อ่า อ๋อ อ๋อ แล้วการฟิตซ้อมอ่ะ
เราฟิตซ้อมมาเต็มที่ครับที่ค่าย
อ่า
ประมาณกี่
ประมาณแบบซ้อมมาเป็นเดือนนะครับ
ซ้อมมากกว่าต่อยห้ายกอีกอ่ะ
ห้ายกซ้อมมากกว่าครับเพราะว่าตอนห้ายกบางทีก็ซ้อม2 อาทิตย์3 อาทิตย์ก็ต่อยแล้ว
อ๋อก็ชกได้
ไอ้นี่แต่อันนี้ต้องซ้อมเป็นเดือนเพราะว่ามันไม่มีการนวดมัน
อื ม อ่า
แล้วก็ไม่นวดมันแล้วก็มันไม่เหมือนกันหลายอย่างครับ
อืม
เราต้องซ้อมให้หนักกว่าเดิมมันเจ็บเจ็บกว่าเดิมด้วยครับเพราะนวมเล็ก
คิดว่าแตกต่างกันไงระหว่างห้ายกกับสามยกคิดว่า
ก็ห้ายกเรามีแบบ ติดชึ่งได้แบบผ่อนหนักผ่อนเบายกแรกบางทีก็ไม่จำเป็นต้องออกแต่ยกสามยกก็ปั๊บก็ใส่เลย
อืม
เพราะมันมีเป้าหมายบอกว่าคือเราอยากได้โบนัสนะครับเราเลยต้อง
อืม
อืม
ใส่เลย
ต้องใส่ทันทีอืม
ครับว่ามัน
วันนี้ให้คะแนนตัวเองกี่เปอร์เซ็นต์ถ้า
แล้วต่อ
ก็ยังให้แบบถ้าเต็ม10ผมยังให้6.5อยู่ครับ
<laughs> ให้ละเอียด
อ่าน
ทำไมให้6.5ครับ
เลย
ก็ผมว่าผมดีได้กว่านี้ครับตั้งแต่ต่อยมาก็ไอ้นี่ยังไม่ถึงแบบ
อืม อืม
ว่ายัง
ยัง
ไม่ได้เวอร์ชันที่ดีที่สุดครับ
อืมยังไม่ได้ดัง
ในครั้งแรกด้วยนะครับ
ครั้งแรกผมมันไม่ได้ดังใจครับเพราะจะน็อกเขาแต่มันน็อกไม่ได้ครับ
ใจ อ่า อ่า
และลูกที่เราต้องปรับปรุงเลยคิดว่าอันไหน
คือมีลูกเตะขาลูกต่อยหมัดเนี่ยยังไม่คมพอครับ แล้วก็ลูกประมาทครับมือตกแล้วก็โดนศอกแตกหมดเลยครับ
อืม ประมาณอ่า อ่า
ถามนิดนึง เราแบกความหวังของใครมาไหมวันนี้ที่เรามาชก
ผมแบกความหวังครอบครัวมาครับ
อืม
ก็อยากให้ครอบครัวสบายครับ
อื
ก็คาดหวังว่าวันนี้จะได้รับโบนัสกลับไปแต่ว่า
ม
ใช่ครับ
อืมอืมไม่เป็นไรยังมีโอกาส
กดไม่ได้
ครับผม
อ่ะก็ถือว่าสำเร็จเนาะวันนี้
อ่าแล้วคิดว่าต่อยมายกไปผ่านไป
ใช่ครับ
นานเท่าไหร่กี่ยกถึงจะมั่นใจว่าชนะแล้ว
อ่า
ก็ผ่านไป2ยกแรกครับ
อ๋อ
แต่ก็กังวลนิดนึงที่แตกเลยครับไม่รู้ว่าแตกเยอะแตกน้อยเพราะเราตอนแตกเราไม่มีกระจกใช่ไหมครับไม่มีกระจกก็ไม่ได้ดูตัวเอง
อ๋อ อ่า
ก็ไม่รู้ว่าเราจะแตกเยอะหรือเปล่า
อ่า โอเค
ก็เลยถามพี่เลี้ยงดูว่าเยอะหรือเปล่าแต่พี่เลี้ยงเขาก็บางทีก็โกหกว่าไม่เยอะไม่เยอะก็กลัวเราไม่สู้อะไรแบบนี้ครับ
อ่า อันนี้ยังไม่เย็บนะครับ
ยังไม่เย็บครับ
เราสัมภาษณ์ก่อนแล้วค่อยไปเย็บเดี๋ยวเอาเปิดโอกาส
ใช่ครับเพราะคิวมันยังไม่ว่างนะ
เดี๋ยวเปิดโอกาสเอ้ยว่าสุดท้ายที่จะฝากขอบคุณอะไรใครบ้าง
ก็ผมขอขอบคุณลูกพี่เสียแขกโกเพ แล้วก็แฟนคลับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับแล้วก็พี่น้องในค่ายมวย PK แสนชัยทุกคน แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนนะครับแฟนคลับที่วันลุมพินีนะครับที่มาเชียร์เวลานี้นะครับในเวทีมวยแล้วก็ทั่วแต่ทางบ้านนะครับที่เปิดทีวีชมอยู่ก็ขอให้ติดตามเจ้าอินทรีต่อไปนะครับก็ผมจะเก็บชัยชนะให้ได้ครับรอบหน้าจะต้องคว้าโบนัสให้ได้ครับต้องให้ดีกว่านี้ครับผม
ครับ ครับผมมาความหวังโบนะครับขอบคุณมากครับแม่สุดยอด
ครับ ขอบคุณมากครับขอให้สมหวังครับขอบคุณ
ครับผม
เลยครับ
ครับ